สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนบ้านอสม ช่องที่รวบรวมข้อมูลข่าวสารของสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทย เดือนนี้หักเงินเท่าไหร่ เงินสงเคราะห์เดือนนี้ได้รับกี่บาท ติดตามรับชมกันได้เลยครับ เรื่องแรกของวันนี้ครับ ข่าวประชาสัมพันธ์สมาคมกำลังพัฒนาระบบ LINE Official เพื่อให้บริการสมาชิกทุกท่านครับ โดยคาดว่าน่าจะเปิดภายในเร็วๆนี้ เพื่ออำนวยความสะดวกพี่ๆน้องๆสมาชิกทุกท่าน โดย LINE Official นี้จะช่วยให้สมาชิกสามารถตรวจสอบได้ด้วยตนเองครับ ซึ่งเมื่อสมาชิกเกิดคำถามหรือมีปัญหาสงสัยก็สามารถสอบถามผ่าน LINE Official ได้ โดยจะมีระบบและเจ้าหน้าที่สมาคมคอยตรวจสอบและตอบคำถามให้ครับ เพื่อช่วยให้สมาชิกทุกท่านไม่ต้องกังวลใจและหายสงสัยในปัญหาต่างๆครับ โดยที่ผ่านมาสมาคมตระหนักดีครับ ถึงเรื่องการติดต่อสื่อสารซึ่งเป็นไปได้ยากทำให้สมาชิกหลายๆท่านเกิดปัญหาและสงสัย เบื้องต้นอยากจะเรียนชี้แจงอย่างนี้ครับ ว่าสมาคมดูแลสมาชิกทั้งหมด 1,400,000 กว่าคน โดยใช้เจ้าหน้าที่เพียง 32 คนทำให้อาจเกิดปัญหาในการติดต่อสื่อสารครับ สมาคมจึงมองว่าจะใช้วิธีใดในการที่จะช่วยแก้ไขปัญหาและสามารถให้บริการสมาชิกทุกท่านได้อย่างมีประสิทธิภาพ สมาคมจึงพัฒนา LINE Official นี้ขึ้นมาครับ เพื่อแก้ปัญหาให้ตรงจุด สมาชิกทุกท่าน ท่านใดที่ยังไม่ได้แอด LINE Official อย่าลืมสแกน QR Code และเป็นเพื่อนกับสมาคมนะครับ เพื่อรับข่าวสารข้อมูลต่างๆจากสมาคม และตรวจสอบสถานะการหักเงินของตนเอง หรือท่านใดส่งเอกสารมายังสมาคมก็สามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าตอนนี้เอกสารของท่านถึงแล้วหรือยัง หรือท่านใดต้องการตรวจสอบรายชื่อผู้เสียชีวิตก็สามารถเช็คได้ด้วยตนเองผ่าน LINE Official นี้ครับ โดยคาดว่าระบบจะสมบูรณ์ภายในเร็วๆนี้ครับ จึงอยากขอเชิญชวนให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านเข้ามาลองใช้งาน ท่านใดพบปัญหาหรือการใช้งานที่ยากสามารถติชม เพื่อสมาคมจะนำไปปรับปรุงแก้ไข ในวันที่เปิดใช้งานจริงอย่างเต็มรูปแบบ จะทำให้ LINE Official นั้นใช้งานได้อย่างสมบูรณ์และถูกต้องตรงตามความต้องการของสมาชิกทุกท่านครับ เรื่องต่อมาครับ ผลการประชุมคณะกรรมการสมาคมเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับจำนวนสมาชิกรอบรับรองเดือนกรกฎาคมอยู่ที่ 1,341,013 คนครับ เรื่องต่อมาครับ สมาชิกที่เสียชีวิตและสมาคมได้รับเอกสารคำขอรับเงินสงเคราะห์ครบถ้วนอยู่ที่ 1,042 รายครับ เรื่องต่อมาครับ ยอดหักเงินสงเคราะห์ต่อ1ผู้เสียชีวิตเดือนกรกฎาคมอยู่ที่ 41 สตางค์ครับ จำนวนเงินสงเคราะห์ที่หักจากสมาชิกรอบรับรองกรกฎาคมอยู่ที่ 427 บาท 22 สตางค์ครับ ย้ำอีกครั้งครับ 427 บาท 22 สตางค์ครับ จำนวนเงินสงเคราะห์โดยประมาณรอบรับรองกรกฎาคมอยู่ที่ 544,317 บาท 18 สตางค์ครับ โดยสมาคมจะทำการหักเงินสงเคราะห์ในวันที่ 15 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ย้ำอีกครั้งนะครับ 15 กรกฎาคม โดยจะหักเงินสมาชิกทุกท่านอยู่ที่ 427 บาท 22 สตางค์ครับ 427 บาท 22 สตางค์นะครับ ขอความร่วมมือสมาชิกทุกท่าน เหลือเงินในบัญชีให้สมาคมหักเงินด้วยนะครับ เรื่องต่อมาครับ ประเภทสมาชิกที่เสียชีวิต ผู้เสียชีวิตรอบรับรองกรกฎาคมอยู่ที่ 1,042 รายครับ โดยแบ่งเป็นอสม 618 ราย ผู้สมรส 375 ราย เจ้าหน้าที่ 1 รายครับ แบ่งเป็นเพศ เพศชาย 598 ราย เพศหญิง 396 ราย สมาชิกสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้เสียชีวิตได้ที่เว็บไซต์ ฌกส-อสม.com ครับ เรื่องต่อมาครับ ผลการจ่ายเงินสงเคราะห์รอบรับรองมิถุนายน 2567 ครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมาครับ สมาคมจ่ายเงินสงเคราะห์ไปแล้วที่ 520,904 บาท 5 สตางค์ โดยสมาคมจะทำการจ่ายยอดที่เหลือหลังจากจ่ายครั้งที่ 1 ภายใน 90 วันครับ เรื่องต่อมาครับ แผนการหักเงิน สมาคมจะทำการหักเงินสงเคราะห์ในวันที่ 15 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ ชุดแรก ชุดหักทุกคน เงินสงเคราะห์รอบรับรองกรกฎาคมอยู่ที่ 427 บาท 22 สตางค์ โดยจะเรียกหักจากสมาชิกทุกท่านครับ ต่อมาครับ ชุดหักเฉพาะสมาชิกใหม่ มีรายละเอียดดังนี้ครับ และชุดสุดท้ายประจำเดือนนี้ครับ ชุดหักเงินย้อนหลังเงินสงเคราะห์ปี 2566 ถึง 2567 โดยสมาคมจะเรียกหักเฉพาะสมาชิกที่เรียกหักไปแล้วหักไม่ได้เท่านั้นครับ โดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ นั่นก็คือข่าวสารทั้งหมดประจำเดือนนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เพื่อนบ้านอสมทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม และพบกันใหม่เดือนหน้าครับ